สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ หรือว่าเมบีดงดงค่ะ จากเพจ Maybe เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็เข้ามารับรางวัลค่ะ กับกิจกรรมของ Provamed นะคะ เช็ดใสโดนใจกับ Provamed Sun Perfect Cleansing Water ค่ะ
Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you.
ค่ะที่เมย์ประทับใจนะคะ ตัว Provamed Sun Perfect Cleansing Water นะคะ ตัวนี้ก็เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นนะคะ นอกจากที่จะเช็ดเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็ครีมกันแดดได้สะอาดนะคะ ในขั้นตอนเดียวแล้วเนี่ยยังมีไฮยาลูรอนนะคะ ที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นค่ะ สาวๆนะคะ สามารถใช้เช็ดเครื่องสำอางนะคะ ตัวนี้จบได้เพียงตัวเดียวเลยค่ะค่ะที่เมย์มาร่วมกิจกรรมนี้นะคะ เพราะว่าเมย์อยากให้สาวๆนะคะ ได้เห็นนะคะถึงประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ความสามารถนะคะของเจ้าตัวนี้ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อยากให้สาวๆเนี่ยได้ลองนะคะ เจ้าตัว Provamed Sun Perfect Cleansing Water นะคะ แล้วก็สาวๆเนี่ยจะรักผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมือนเมย์ค่ะ กิจกรรมอื่นๆนะคะ เมย์ก็อยากให้ Provamed เนี่ยจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ ให้กับสาวๆเนี่ยได้ร่วมสนุกกันอีกค่ะ เพราะว่านะคะสาวๆเนี่ยจะได้รับผลิตภัณฑ์นะคะที่มีประสิทธิภาพอย่างเมย์นะคะ ไปลองใช้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ พลอยปณิธิไพบูลย์ค่ะ ได้รับรางวัลจากกิจกรรมเช็ดใสโดนใจกับ Provamed Sun Perfect Cleansing Water ค่ะความรู้สึกหลังจากได้ใช้ Provamed Sun Perfect Cleansing Water นะคะ ก็เป็น Cleansing ที่สามารถทำความสะอาดได้ทั้งกันแดดและก็เครื่องสำอางค่ะ ประหยัดเวลาและก็เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของสาวๆในยุคปัจจุบันมากๆเลยค่ะ สำหรับพลอยนะคะ ก็ได้ใช้ Cleansing ตัวนี้เนี่ยหมดไปหลายขวดแล้วค่ะ เป็นความประทับใจที่มีต่อเขานะคะ ก็คือเป็น Cleansing ที่ทำความสะอาดเครื่องสำอางได้หมดจด แล้วก็ยังมีสารต่างๆนะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวหน้าของเราให้นุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งตึงเหมือนตัวอื่นๆด้วยค่ะ ที่พลอยได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพราะว่าพลอยอยากจะแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้ Cleansing ตัวนี้ค่ะ ยังไงก็ขอให้ Provamed นะคะ มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆเลยละกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ออฟวนิดาค่ะ วันนี้ออฟได้รับรางวัลจากกิจกรรมสายโดนใจจาก Provamed Sun Perfect Cleansing Water ค่ะ
Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take yeah. it, baby, baby, yeah. Take it, take Yeah, yeah.
ค่ะ รู้สึกว่ามีตัว Sun Perfect Cleansing Water เนี่ยสามารถทำให้เราเช็ดล้างกันแดดแล้วก็เครื่องสำอางได้ในขั้นตอนที่ง่ายแล้วก็สะดวกอย่างเพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยแต่งหน้าบ่อยแล้วก็ จะเกิดปัญหาอุดตันจากเรื่องครีมกันแดดอะค่ะพอใช้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าเช็ดหน้าได้สะอาดแล้วก็เกลี้ยงค่ะค่ะที่ชอบตัว Provamed Sun Perfect Cleansing Water ตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าเป็นออฟเป็น Beauty Blogger ที่ต้องแต่งหน้าไม่ว่าจะใช้อายไลเนอร์หรือว่ามาสคาร่าที่ต้องเช็ดล้างออกอย่างยากพอมาเจอตัวนี้ค่ะก็รู้สึกว่าทำความสะอาดผิวหน้าได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะที่มาร่วมกับกิจกรรมกับ Provamed ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนใช้ผลิตภัณฑ์ของ Provamed อยู่ก็เลยอยากจะมาแชร์หรือว่ามารีวิวความประทับใจต่างๆที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัว Sun Perfect Cleansing Water ค่ะแล้วก็อยากให้ทาง Provamed เนี่ยจัดกิจกรรมในความคิดออฟอยากให้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปการแต่งหน้าแล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าหลังที่เราแต่งหน้าเสร็จไปด้วยค่ะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของ Provamed อย่างที่ทุกคนเห็นรีวิวที่ออฟใช้ก็อยากให้เข้าไปดูแล้วก็เข้าไปอ่านกันเยอะๆนะคะเพราะว่าตัวนี้เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าได้สะอาดแล้วก็เช็ดกันแดดได้เกลี้ยงจริงๆค่ะทำให้ ขั้นตอนในการทำความสะอาดผิวหน้าลดลงแล้วก็ผิวสะอาดขึ้นไม่มีสิวอุดตันด้วยค่ะอยากให้ลองใช้กันนะคะ